มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อย สามสิบกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเกือบลืม <laughs> หายไปนานแต่ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอแก้ตัวกับคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่หายไปนานเนี่ยคือผมไม่ได้แอบอู้แต่อย่างใด แต่ที่หายไปนานเนี่ยเพราะว่าไข้แตกแต่ก่อนจะเป็นไข้เนี่ยผมก็ดันปวดฟันมาก่อนเออปวดฟันหนึ่งวันอาทิตย์ที่เหลือเนี่ยไข้แตกล้วนๆเลย <laughs> ให้ตายสิแหมตอนนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เลยรีบมาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูเลยแต่ระหว่างที่ผมไข้แตกอยู่นั้นผมก็ดันไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนี่ไข้แตกอยู่ก็ดันดูคลิปซะด้วย <laughs> ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปตัวอย่างเม็กสองซึ่งฉลามเนี่ยผมไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่แต่ที่ผมตื่นเต้นนั่นก็คือสิ่งนี้ครับคุณผู้ชมหมึกยักษ์โปรโมทหรือเปล่าเนี่ยเปล่าเขาไม่ได้จ่ายสักบาท <laughs> ตัดภาพมาที่ของเราครับคุณผู้ชมเราก็อย่าให้น้อยหน้าซึ่งบอกเลยว่าเราก็มีเหมือนกันอ่าแต่ตัวนี้เราก็เคยเล่นไปแล้วหรือตัวนี้เราก็เคยเล่นไปแล้วแล้วในคลิปนี้จะมีตัวไหนให้เราเล่นอีกล่ะอ่าในคลิปนี้ผมขอเบิกตัวละครลับ ตันตันนี่เลยครับคุณผู้ชมสวยด้วยนะงามด้วยนะถูกใจด้วยถูกใจมากๆโอ้ยถูกใจมากๆเลยสวยงามและอลังการ <laughs> ของแท้ ซึ่งตัวนี้ก็สดสดร้อนๆจากผู้พัฒนา mod เลยครับซึ่งผู้พัฒนา mod ของเราก็ให้ชื่อเจ้าตัวนี้ว่าคาเคนนั่นเองครับคุณผู้ชมอ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะคาเคน อย่างนั้นหรือเมื่อกี้นี่เหมือนผมจะเห็นนี่เลยครับพอกนาโทดอน พอกนาโทดอนเจอกับคาเคนหน่อยเป็นไงโอ้โหเข้าปากไปเต็มๆครับ <laughs> คาเคนเป็นสัตว์ยักษ์ในตำนานที่ชาวทะเลเหนือหวาดกลัวมักเล่าว่าคล้ายหมึกกล้วยขนาดยักษ์โผล่ขึ้นจากน้ำพรวดเดียวก็สูงกว่าเสากระโดงเรือชอบโจมตีเรือเดินสมุทรอย่างกระทันหันโอบหนวดของมันรัดลำเรือเอาไว้หนวดที่เหลือจะรัดลูกเรือจนกระดูกแหลกเหลวบางก็รัดเข้ามาป้อนเข้าปากอันน่ากลัวนี่ขอแทรกนิดหนึ่ง เมื่อกี้นี้แค่ทดสอบนะครับทดสอบว่าตัวอื่นมันจะสามารถกินเราได้ไหมสรุปแล้วของแท้ ซึ่งตัวนั้นนี่ เอาไว้ก่อนนะครับแต่ด้วยขนาดตัว แบบเนี้ยผม อยากจะลองกับฉลามขาว ฉลามขาวอยู่หรือเปล่าแถวเนี้ย ฮึ ผมได้ชื่อว่าคราเคนเนี่ยผมจะแพ้ฉลามขาวหรือ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ไม่มีทางเจอแน่ๆตรงเนี้ย <laughs> อ่ะนี่ไงแหม ก่อนนึกว่าหายไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีหรืออะไรยังไง มาเฮ้ย ซึ่งซึ่งหน้าไหม อ่าเหมือนว่ามันจะไม่ซึ่งซึ่งหน้าครับ ถามจริง <laughs> โอ้ โอ้เลเวลหนึ่งเลือดสามสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมเป็นไปแล้วมันเป็นไปแล้วครับ <laughs> อย่างว่าครับเราชื่อคราเคนน่ะได้ชื่อว่าคราเคนจะมาแพ้ฉลามขาวตัว จิตลิดได้ยังไง อ่ะโอเคฉันให้แกซึ่งซึ่งหน้า ซึ่งซึ่งหน้าเอาซะหน้าผมตึงเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> แหมท่านในเวทพวกแบบนั้นมันอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ซึ่งซึ่งหน้าอาจจะลำบากแต่ถ้าเข้าข้างๆล่ะคุณผู้ชมโอ้โห ข้างๆก็ไม่น่ารอด <laughs> เลเวลหนึ่งเลือดสามสิบเอ็ดผมทัก โอ้โห
อย่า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 
โอ้ว้าว <laughs> อย่าโลภคุณผู้ชมอย่าโลภเลเวลหนึ่งเลือดสามสิบเอ็ดเนี่ยผมชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสรุปแล้วเราคือคราเคนหรือว่า อืมยังคือคราเคนอยู่ครับนึกว่าจะโดนเล่นซะแล้ว <laughs> โอเคครับกับฉลามหัวค้อนเนี่ยสบายๆเลยเออแต่กับฉลามขาวเนี่ยเอออันนั้นไม่รอด <laughs> โอเค รีบกินรีบไปนะครับเดี๋ยวเมกะโลดอนมันเห็นชิ้นเนื้อเล็กๆแบบนี้แล้วมันจะมาง่ำเราเออแต่ผมบอกเลยว่าฉลามเมกะโลดอนเนี่ยมันมองอืมโอเคขอบคุณมาก <laughs> กินทิ้งกินขว้างโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนชื่อเลยคุณผู้ชมเปลี่ยนชื่อด่วนๆเลยไม่ใช่คราเคนแล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะโดนเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> ขออนุญาตมาต่อจากที่ค้างไว้เมื่อกี้นี้นะครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเมกะโลดอนมันมองไม่เห็นเราใช่ครับณเลเวลของเราตอนนี้เมกะโลดอนมันยังไม่เห็นเราอยู่ในสายตาแต่ตัวอื่นเห็นนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มันว่ายไปเล่นกับโดลูดอนเฉยเลยมันไม่ได้ว่ายมาหาเรานะครับโอ้โห คราเคนพรางตัวสุดเนียน เนียนจริง <laughs> นี่แหละครับนี่แหละครับโอกาสดีนั่นแหละเล่นไปเล่นไปเยอะๆโอ้โหขอละขอเลยชิ้นเนื้อตรงนี้ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะว่าตายมาเยอะและขอหน่อยเถอะ <laughs> แต่ว่าเลเวลยิ่งเยอะก็ยิ่งไม่ดีนะครับเลเวลสามละเมื่อกี้นี้เราเลเวลหนึ่งเลเวลสองมันอาจจะยังไม่เห็นอืมแต่ถ้าเลเวลสี่เลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยอันนี้ไม่แน่โอ้โหแต่เนื้อเยอะอยู่คุณผู้ชม เอาจริงดิ <laughs> คือทิ้งไว้ให้เยอะมากแหม กินทิ้งกินขว้างเหลือเกินโอเคขอเถอะสักเลเวลสิบกำลังดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมัน จะอยู่ตรงนั้นนะครับโอเคไปเลเวลสิบแล้วไปด่วนๆเลยไม่อยู่แล้ว <laughs> เลเวลสิบ เลือดแปดสิบเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมคือเท่าที่ดูเนี่ยผมว่าตัวเราใหญ่อยู่นะเออ ไม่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 ตัวตัวเราใหญ่จริงๆคุณผู้ชมใหญ่แต่ตัวแต่เลือดมันไม่ตาม <laughs> นี่โอเคมีหนึ่งตัว เออเนี่ย damage สองร้อยคุณผู้ชมเออแต่ทำไมเลือดเรายังอยู่แค่นี้ แปลก แปลกอยู่ <laughs> นี่ เลเวลสิบหกเลือดร้อยกว่านี่ไปลองกับฉลามขาวนี่ไม่ตายในดอกเดียวเลยเหรอถามจริง เดี๋ยว อะไรเอ้ย เป็นไงล่ะ พูดถึงก็มาเลย <laughs>
A few moments later.
ฉันไม่ไหวกับแกแล้วฉลามขาว ตัวอื่นยังแค่ครั้งเดียวแต่กับแกเนี่ยถึงสองครั้งอืมถึงฉันจะโตแต่ตัวแต่บอกเลยว่า damage ฉันก็โตตามด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> โตแต่ตัวเลือดไม่ตามแต่ damage ผมตามนะบอกก่อนเออโอเคครับสรุปคราเคนตัวเนี้ยต้อง one shot one kill เท่านั้นเออห้ามโดน damage เลยโดน damage เมื่อไหร่มองเท่งเมื่อนั้นครับแม้จะเป็นกับตัวเล็กๆตัวนั้น ก็ไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยคือ เลือดมันไม่ตามคุณผู้ชมก็ไม่รู้ทำไมว่าเลือดมันไม่ตามเออโอเคขอเวลผมคืนเถอะ one shot one kill ครับคุณผู้ชมแต่กับตัวพวกนี้เนี่ยน่าจะแค่ครั้งเดียวหมายถึงเราเนี่ยโดนแค่ครั้งเดียวก็ ต้องเท่งได้เลยเออโอเคกับตัวเล็กๆได้อยู่ครับได้อยู่ หลังจากเมื่อกี้นี้ผม แลเห็นว่า map มันโล่งๆก็เลย spawn ลงมาเพิ่มนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแมงกะพรุนพวกนี้แหละเพื่อความท้าทายนะครับห้ามโดนเลยตัวอื่นก็ห้ามโดนเช่นเดียวกัน โอเค นี่เลยเราเสียเวลากันมาเยอะแล้ว หวังว่าผมคง โอเคได้อยู่ครับกับฉลามวาฬได้อยู่อย่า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 กัดผมเชียว <laughs> แม้แต่ฉลามวาฬตัวนี้ก็ห้ามโดนมันกัดเลยเออต้อง one shot one kill เท่านั้นคุณผู้ชมอืมเอาสิเลเวลยี่สิบสี่ เดี๋ยวนี่เกือบจะสามสิบแล้วเลือดยังอยู่ที่สามร้อยคุณผู้ชมอ้าวหายหายไปไหนเนี่ย ฮัลโหล <laughs> อ่าโอเคเหมือนจะอยู่ข้างล่างขอละครับอืมโอเค สรุปแล้วตัวนี้มันโตแต่ damage ครับเลือดไม่โตตาม <laughs> แหม โอ้โหจะว่าไปโซนนี้ไม่ได้มาเลยลืมมานะครับเดี๋ยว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 เอา ติดอะไร แหม ติดอะไรไม่ทราบเดี๋ยวดูได้ไหม โอเค นี่กลายเป็นคราเคนของจริงไปละ <laughs> ท่านคือคราเคน ครั้งนี้ไม่โดนเล่นแล้วเดี๋ยวนะ วานเพชฌฆาตวานเพชฌฆาตเออ damage สามพัน <laughs> ผมว่าวานสเปิร์มเนี่ยก็น่าจะได้ละแต่ว่าห้ามโดนห้ามโดนมันกัดเลย ต้องใช้มุมมองนี้นะครับคุณผู้ชมไม่งั้นมองไม่เห็น โอ้โห damage สี่พัน <laughs> ครั้งเดียวปิดชีพครับ ลองไหมไม่เอาไม่ลองอย่าให้มันลองเด็ดขาด <laughs> เลเวลสี่สิบห้ามาอีกหนึ่งตัวอืมโอเคครับชัดเจน ไปดีกว่าไปดีกว่าอย่า <laughs> ฉันมาแล้วฉันเดี๋ยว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 มีสามตัวเหมือนในตัวอย่างเมกสองเลยครับโอ้โหสามตัวลุงพอกนาโทดอนตัวเดียวถามจริงจิตใจทำด้วยอะไร <laughs> เดี๋ยวเออปิดชีพครับสามตัวเอาสิแต่เดี๋ยวก่อนนะเรายังเหลือบอสอีกสองสามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโดดเข้ามาเลยโดนลูดอน นี่นี่เอาเอาตัวไหนก่อนดิ <laughs> เออ คุณผู้ชมดูข้างหน้าของเราสิอ่า มันมันมันจัดการได้เฉยเลยให้ตายสิ <laughs> หรือว่าเป็นตัวเล็กอ่า <laughs> อะโธ่เอ้ยเมื่อกี้ที่ผมยังมองเท่งในดอกเดียว แล้วพี่เป็นใคร ดูสินี่ขนาดตัวเราใหญ่กว่า พวกนี้เยอะเลยนะครับ ดอกเดียวเป็นไปได้ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนไปเอาหมึกยักษ์ ตัวเริ่มต้นก่อนละกันคุณผู้ชม และเราก็หา กันจนเจอ ตันตัน ท่านคือคราเคนแต่เดี๋ยวแกจะทำอะไรฉันฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอเปลี่ยนมาเป็นมุมมองนี้นะครับถ้าเป็นมุมมองเมื่อกี้นี้มองไม่เห็นคุณผู้ชมเดี๋ยว ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่เห็นเหมือนกัน ไม่นะโอเคยังเห็นอยู่โอ้โห ถามจริง คือตัวเราอย่างใหญ่อะโอ้โหคือ ดอกเดียวมองเท่ง ไอ้ยา อ่ะโอเค เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแมงกะพรุนเออไม่ไหวต่อให้เลเวลร้อยก็สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่ได้สักแค่ไหนเอาสิเอาสิ <laughs> โอ้แย่แล้วแย่แล้ว